รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอมค่ะ
เอ๋ค่ะ
พบกับพวกเราสองคนนะคะ ในรายการ Monday
Night
เป็นประจำนะคะทุกค่ำคืนวันจันทร์ทางช่อง Modern Nine ที วี แบบนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และตอนนี้นี่นะคะ เดือนแห่งความร้อนกำลังจะจากเราไปหูดีใจจังเลยค่ะ เดือนพฤษภากำลังจะมา นั่นหมายความว่าอากาศของเราเนี่ยคงจะเย็นขึ้นใช่ไหมประเทศไทยจ๋า
อุ้ยแต่ว่าไปแล้วนะคะว่าเอ๋เนี่ยเขาชอบฤดูร้อนมากๆ เพราะว่ามันเป็นฤดูเดียวที่เขาจะได้ใส่ชุดบิกินี่โชว์สัดส่วนนะคะที่เช้งวับ
ใช่แล้วอันนี้เนี่ยไม่ปฏิเสธเลยล่าสุดก็ไปใส่มาเดินเที่ยวทั่วเลย
<laughs> ค่ะ ใช่ ใช่ไหมคะ มีคนแอบเห็นค่ะว่าเอ๋เนี่ยใส่ชุดบิกินี่เดินแถวเวิลด์ไบค์แถวเลียบทางด่วน
ใช่ เอ้ย แม่อีกแล้วอ่ะเจ๊เนี่ยชอบพูดตลอดเลยอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้ไปพักกันสักครู่ดีกว่านะคะคุณผู้ชมแล้วช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาอัปเดตกีฬาสุดมันกันค่ะอีกแล้วอ่ะไหนบอกว่าจะเก็บความลับให้
ค่ะ
ออโต้อัปเดตสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นปตท รถจักรยานยนต์ฮอนด้า อาคารศรีวรจักร
ออโต้อัปเดตสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาพบกับนักบิดชาวไทยค่ะ ที่ได้ทำการแข่งขันในศึก MotoGP นะคะ นั่นก็คือซุปเปอร์โนตทิติพงศ์วโรกรนั่นเองค่ะ ในฤดูกาลนี้นะคะเขาจะลงทำการแข่งขันอย่างเต็มตัวในรุ่น โมโต ทู อีกด้วยล่ะค่ะ
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นนักบิดไทยนะคะที่จะมาสานฝันของคนไทยสู่เวทีระดับโลกค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมบรรยากาศการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะคะ ขอนำคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่นี่เลยค่ะ เมืองเชียงคานจังหวัดเลย เมืองนี้เนี่ยบอกเลยว่าเอ๋ชอบมาก
โอ้โหคานนะเหรอ
<laughs> ใช่
ชัดเลย สถานีบริการน้ำมันปตทสาขาเชียงคาน ตั้งอยู่ที่หลักกิโลเมตรที่ สี่สิบหก จากตัวเมืองเชียงคานสามารถเข้ามาเก็บภาพความสวยงามของงานสถาปัตยกรรม งานภูมิทัศน์ภายในสถานีบริการน้ำมันปตทแห่งนี้ ที่ผสมผสานเอกลักษณ์ของเมืองเชียงคานไว้ได้อย่างลงตัว โดยเปิดให้บริการแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ เอ พี Honda ประกาศแผนงานมอเตอร์สปอร์ตประจำปี สองพันสิบสี่ ผลักดันนักแข่งดาวรุ่งและเยาวชนรุ่นใหม่ สู่ระดับนานาชาติทั้งทางเรียบและทางวิบาก นำทัพโดยซุปเปอร์โนตทิติพงศ์วโรกร ลงทำศึก World จี พี ในรุ่น โมโต ทู แบบเต็มตัวเป็นครั้งแรก ร่วมกับทีมแข่งระดับโลกอย่าง Stop and Go จากประเทศสเปน ภายใต้สังกัดใหม่ เอ พี Honda พี ที ที The Pizza Sack ค่ะ
ผมก็คืออยากจะฝากแฟนๆทุกคนนะครับช่วยกันเชียร์ซุปเปอร์โน้ตนะครับซุปเปอร์โน้ตเรา จะแข่งขันในปีนี้ สิบแปด สนามนะครับก็จะมาประกาศเรื่อยๆนะครับ สิบแปด สนามนี่มันเยอะมากเลยนะครับผมเป็นปีแรกของซุปเปอร์โน้ตที่ยาวจริงนะครับช่วยกันเชียร์ให้กำลังใจซุปเปอร์โน้ตติดตามผลงานของซุปเปอร์โน้ตหน่อยนะครับ
มันเป็นความฝันตั้งแต่ผมตอนเด็กๆครับก็เหมือนกับว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ พยายามทำไงก็ได้ให้มันดีที่สุดแล้วก็จบการแข่งขันแล้วมันก็จบการแข่งขันได้ดีครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับผมขับรถเบอร์สิบนะครับเอ่อชื่อจริงชื่อทิติพงศ์วโรกรนะครับก็แข่งรุ่นโมโต้ทูครับยังไงก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมก็พยายามเต็มที่ครับ
เราคนไทยเนี่ยนะคะก็อย่าลืมส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับซุปเปอร์โน้ตนักบิดชาวไทยเนี่ยนะคะให้สามารถสร้างผลงานและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของเราด้วยนะคะ
นะคะก้าวแรกก็ขอให้คว้าแต้มสำคัญมาฝากคนไทยแล้วกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราต้องไปพักกันสักครู่นิดเดียวเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ
Auto on Tour สนับสนุนโดย Isuzu D-Max X Series Super Daylight Iron Man โฟร์ บาย โฟร์
ในช่วง Auto on Tour วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับน้องนินิวค่ะ กับภาพบรรยากาศนะคะการแข่งขัน Unique Running เขาใหญ่ Half Marathon ค่ะ
กับบรรยากาศที่เรียกได้ว่าสวยงามร่มรื่นตามป่าเขาลำเนาไพรที่พี่แอมนี่นะคะ คุ้นเคยสุดๆเลยนะคะ
นั่นไงเล่นแล้วไง
สวัสดีค่ะ ออโต้ทัวร์นี้นิวพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ กับการแข่งขันวิ่งมาราธอน Unique Running เขาใหญ่ฮาฟมาราธอนค่ะ แต่ว่าบรรยากาศภายในงานจะเข้มข้นอย่างไรตามนิวเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ สำหรับการแข่งขันในวันนี้ค่ะ แบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ประเภทค่ะ ประเภทที่หนึ่งก็คือ Half Marathon ยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรค่ะ
และหลังจากการปล่อยตัวในประเภทนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ
ประเภทที่สองคือสิบกิโลเมตร
fun run นะคะ
ในรูปแบบของมินิมาราธอนค่ะ
ห้ากิโลเมตรนะคะก็เตรียมตัวได้เลยตอนนี้ก็
และในแบบที่นิวลงทำการแข่งขันนั่นคือเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ
warm up ร่างกายกันรอไปก่อนนะคะอีกแป๊บเดียวค่ะหกนาฬิกาสิบนาทีนะคะจะเป็นการปล่อยตัวในประเภท
ห้ากิโลเมตรค่ะแต่ตอนนี้นิวขอไปเตรียมความพร้อมของร่างกาย
fun run
และเป็นกำลังใจให้นิวด้วยนะคะ
วิ่งเพื่อสุขภาพห้ากิโลเมตรค่ะ
และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมถึงในรุ่นของนิวแล้วนะคะ ใน ห้า กิโลเมตร เดินวิ่งเพื่อสุขภาพค่ะ ยังไงเป็นกำลังใจให้นิวด้วยนะคะ พร้อมไหมคะ เย้ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครราชสีมาเทศบาลตำบลหมูสี และหน่วยงานภาครัฐและเอกชนค่ะ ได้จัดงาน Unique Running เขาใหญ่ฮาล์ฟมาราธอน ภารกิจพิชิตสุขภาพดี พร้อมปฏิญาณตนต่อเจ้าพ่อเขาใหญ่ เพื่อพิทักษ์รักษาพงไพรและร่วมสนับสนุนอุปกรณ์ดูแลรักษาพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ เพื่อความอุดมสมบูรณ์รวมไปถึงในฐานะมรดกโลกผืนแผ่นดินไทยอีกด้วย คุณผู้ชมคะตอนนี้นิวก็วิ่งมาได้ประมาณเกือบหนึ่งกิโลแล้วค่ะต้องบอกว่าไม่เหนื่อยเลยค่ะเพราะว่าอากาศที่นี่ดีมากๆสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่กำลังมองหาสถานที่พักผ่อนหรือว่าการออกกำลังกายในรูปแบบใหม่และออกกำลังกายแบบง่ายๆนิวขอนำเสนอเลยค่ะการวิ่งเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะที่จะช่วยให้คุณผู้ชมนั้นสุขภาพแข็งแรงและที่เขาใหญ่ค่ะอากาศดีมากแต่ตอนนี้นิวขอไปวิ่งก่อนนะคะเพราะว่าตั้งห้ากิโลเนี่ยคุณผู้ชมไปแล้ว คุณผู้ชมคะตอนนี้ผ่านไปแล้วสองกิโลเมตรค่ะต้องบอกว่าตลอดสองข้างทางที่ผ่านมานะคะนิวได้ชมทัศนียภาพของเขาใหญ่ค่ะแต่ตอนนี้พักดื่มน้ำก่อน ขอบคุณค่ะ สำเร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมในการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพพิชิตในวันนี้นะคะห้ากิโลเมตรเขาบอกว่าสุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องทำเองแล้ววันนี้นิวก็ทำสำเร็จค่ะ ถือว่าภารกิจในวันนี้นะคะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะนิวแนะนำเลยค่ะว่าห้านาทีในการออกกำลังกายต่อวันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะสำหรับการ on tour ในครั้งนี้ค่ะขอบคุณ Isuzu D-Max X Series Super Daylight ครั้งหน้าจะพาคุณผู้ชมไป on tour กันที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะแต่วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมช่วง Sport Talk นั่นเองค่ะ วันนี้อาตุ่มค่ะอาตุ่มจะพาเอ๋ไปคุยกับหนุ่มที่ไหนแล้วคะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะอาตุ่มเนี่ยเขาจะพาไปคุยกับพี่คนนี้เหมือนเดิมเลยค่ะพี่วีรยุทธสวัสดีนะคะอดีตนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยค่ะ
ว้า
น่ารักเนาะ
ว
Sport Talk สนับสนุนโดย น้ำดื่มตราสิงห์ เอฟ บี ที
ท่านผู้ชมครับวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นอดีต ดารานักบอลดังมากๆมีฉายาหลากหลายในสมัยที่เขาเล่นบอล แต่ฉายาหนึ่งที่ผู้คนในยุคสมัยโน้นหรือสมัยที่ติดตาม ผลงานของเขามาโดยตลอดยังจำกันได้ วีรยุทธ์ Good Morning วันนี้มา Good Morning กับเรา
ครับ
ฉายานี้มาอย่างไง
คือจริงๆแล้วเนี่ยนามสกุลผมเนี่ยมันนามสกุลสวัสดี
<laughs>
อ่าตอนนี้ สมัยก่อนเนี่ยพอเวลาผมเล่นฟุตบอลเนี่ยผมก็ยิงประตูได้อะไรได้ก็แบบว่า ยิงได้เป็นประจำอย่างเงี้ยคุณศิวดล
คุณตุ๋ย
ชาวลิตปรีชาอ่าคุณตุ้ย
นายกสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬา
อ่าใช่สมัยก่อนแกทำอยู่ไทยรัฐ แกก็เลยเจอหน้าแกบอก
เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่
อ่าใช่ครับแกก็เจอหน้าแกบอกเฮ้ย Good morning แกเรียกมาผมบอกอ้าวพี่ไม่เรียกผม
<laughs> อ่า
Good morning เอ้ามันมันสวัสดีไงแกก็บอกตั้งแต่นั้นมาแกก็เลยใช้ฉายาว่าเฮ้ย วียุทธ Good morning มันจะดูดีกว่าแกบอก
อ๋อ ใช่ไหมครับ
แกก็เลยตั้งฉายาให้ว่าวียุทธ Good morning
ใช่ไหมครับวีรยุทธ์ Good Morning นี่ดังจริงๆนะครับก็ดังตั้งแต่ราชวิถีจนกระทั่งไปท่าเรือไปโอสถ
อ่า
ไปหลากหลายสโมสรและที่สำคัญก็คือเป็นศูนย์หน้าทีมชาติไทยที่ทำให้ทีมชาติไทยของเราในยุคสมัยนั้นคว้าแชมป์หลายรายการรวมแชมป์ในซีเกม
ซีเกม
ซีเกมด้วยนะครับเรื่องราวของวีรยุทธ์ Good Morning น่าสนใจมากๆ เผื่อเด็กรุ่นใหม่ที่เจอลุงอาวีรยุทธ์อาจจะไม่รู้จักท้าความนิดหนึ่ง เริ่มต้นมาเล่นฟุตบอลยังไงในสมัยนั้น
สมัยนั้นน่ะ <coughs> ตอนเรียนจบชั้นมัธยมใหม่ๆก็พอดีตอนนั้นบ้านเนี่ยอยู่แถวท่าวาสุกี แล้วสโมสรฟุตบอลราชวิถีเนี่ย มาเก็บตัวที่ท่าวาสุกีพอดี
ควีนส์ครับครั้งที่หนึ่ง
ใช่ใช่
<laughs>
ก็มาเก็บตัวที่นั่นไอเราก็รู้ละเพราะรู้จัก มันมีพรรคพวกหลายคนที่เคยรู้จักกันอยู่แล้วไปวิ่งอยู่แถวนั้นอะไรเงี้ย ก็เลย ไปเจอพี่เหนอใจยง
อืม
ก็เลยคุยกับพี่เหนอว่าพี่ผมอยากจะมาฝึกบอลด้วยอะไรด้วยพี่เหนอก็บอกเอ้ยมึงจะไหวเหรออ่าก็บอกดูบอกเอ้ยท่าทางมึงก้องแก๊งจะไหวเหรออะไรเงี้ยพี่เหนอก็เลยบอกว่าเฮ้ยไอ้แก้วมึงเอาไอ้เนี่ยเอ็งเอาไอ้เนี่ยมันไปหัดฝึกฝึกเดาะดิอะไรเงี้ย
เออ
พี่เหนอก็มอบให้กับแก้วโดยเทพ แก้วโตเทพก็อ่ะเอาฝึกเดาะฝึกอะไรก็เดาะได้
อ่ามีแวว
แววดีมีแวว
อ่า
อ่าก็ลองทักษะที่อย่างอื่นก็มีการเดาะเดอะแปรบอลอะไรอย่างเงี้ย ก็แกก็ดูแล้วเออใช้ได้
อืม
มีอยู่วันหนึ่งพี่เหนือบอกว่า ตอนนี้ตอนนั้นรุ่นนั้นมีใครมีรุ่นเก่าๆพี่คาย นะก็ไปเล่นอยู่อะไรอยู่ประตูพี่กิติ
สเวเสรนี
ระเวนเสรณีก็นั่นอยู่ตอนนี้คนมันขาดกองหน้า
พอดี
ก็พอดีพี่เหนือก็บอกว่าอ่าเฮ้ยลงไปเล่นนี้ก็ก็ลงไปวิ่งดูแกบอกว่าไอ้นี่มันเร็วเว้ย
อ่า
เออมันเร็วมันไอ้มันเหมือนไอ้ชาดำเขาพูดอย่างงี้เออ
อ่า
ก็พี่เหนือก็บอกเฮ้ยมันเหมือนไอ้ชาดำไอ้นั่งมา
ปีชากิจบุญ
วิชากิจบุญใช่แกก็เริ่มนั่นมาก็เลยแกก็เลยปั้นให้เราเนี่ยเข้าสู่ทีมก็พยายามมีทักษะบ้างอะไรบ้างก็เล่นทีมบ้างอะไรบ้าง
สรุปว่ากว่าจะมาเป็นวีรยุทธสวัสดี
จนก็ อ่า
จนติดทีมชาติไทยนั้น วิ่งเข้าไปหาโอกาส
อ่าใช่
เข้าไปสมัครกับเขาก่อน
ใช่
แล้วก็พิสูจน์ฝีเท้าให้เขาได้เห็น
ใช่
แล้วก็เข้าไปสู่ราชวิถีในที่สุด
ใช่
นี่คือจุดกำเนิดของวีรยุทธสวัสดีครับ
Sport News การแข่งขันฟุตบอลอาวุโสชิงแชมป์โลกครั้งที่ เก้า สนับสนุนโดย การแข่งขันฟุตบอลอาวุโสชิงแชมป์โลกครั้งที่ เก้า ในระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับที่จังหวัดสระแก้ว สำหรับการเตรียมพร้อมของทีมชาติไทยอาวุโสนั้นในขณะนี้กำลังซ้อมกันอยู่ที่สนามพัฒนาการสปอร์ตเซ็นเตอร์ในช่วงวันอังคารและวันศุกร์ของทุกๆสัปดาห์ครับ และสำหรับการเตรียมทีมในครั้งนี้เตรียมทีมเอาไว้เพื่อที่ว่า คู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นั่นก็คือทีมชาติอิหร่านครับซึ่งในสามครั้งสุดท้ายนั้นอิหร่านเป็นทีมที่คว้าแชมป์ได้มาโดยตลอดและเป็นทีมที่น่ากลัวที่สุดไม่ว่าจะเป็นทั้งอังกฤษและสกอตแลนด์ก็ยังสู้อิหร่านไม่ได้
แชมป์โลกล่าสุดสามครั้งหลังเนี่ยอิหร่านคว้าแชมป์มาตลอด แต่ครั้งเนี้ยผมเตรียมทีมมาค่อนข้างที่จะผมอยากสู้เขาอยากแก้ตัวเขา
การแข่งขันฟุตบอลเพอร์สกินดอร์ยูธคัพ สองพันสิบสี่ สนับสนุนโดย การแข่งขันเพอร์สกินดอร์ยูธคัพ สองพันสิบสี่ รุ่นอายุ สิบเอ็ด ปีกลุ่มที่ สอง ครับ นัดชิงชนะเลิศเป็นการเจอกันระหว่างพระหฤทัยคอนแวนต์ครับ ชุดสีแดงเจอกับ The Red เอฟ ซี เสื้อสีส้มกางเกงสีดำ เริ่มเกมมาครับ นิติพันธ์สุขใสยิงให้พระหฤทัยคอนแวนต์ขึ้นนำไปก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ในนาทีที่ห้า หลังจากนั้นครับในนาทีที่ สิบเอ็ด ครับ คอนแวนต์ทำเกมขึ้นมาแล้วก็นี่แหละครับนิติพันธ์สุขใสอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอครับ ทำประตูให้พระหฤทัยคอนแวนต์ขึ้นนำเป็น สอง ประตูต่อศูนย์ จบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกด้วยสกอร์นี้ครึ่งเวลาหลังครับทิปไตยกอสันเทียของ The Red เอฟ ซี ทำเข้าประตูตัวเองให้คอนแวนต์ขึ้นนำห่างเป็น สาม ประตูต่อศูนย์ ช่วงท้ายเวลาครับวันจักรีอนุมาตมายิงอีกหนึ่งประตู เรียกว่านำห่างครับหมดเวลาการแข่งขันพระหฤทัยคอนแวนต์ได้แชมป์รุ่นอายุ สิบเอ็ด ปีเพอร์สกินดอร์ยูธคัพ สองพันสิบสี่ ครับคุณโกวิทโอภาสเจริญสุขกรรมการผู้จัดการบริษัทสิริฟาร์มาครับให้เกียรติมอบเหรียญรางวัลและถ้วยรางวัล สปอร์ตคลินิก สนับสนุนโดย เพอร์สกินดอร์
ครับต่อไปครับการเน้นเฉพาะจุดบริเวณกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับ หลังจากนั้นเราจะเน้นนะครับเน้นนะครับการเน้นนะครับเราจะใช้มือสอดลักษณะนี้นะครับแล้วก็ มือด้านหลังนะครับมือด้านหลัง จะนวดบริเวณกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหลังนะครับหัวไหล่ด้านหลัง และกล้ามเนื้อมัดหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับการยกแขนยกหัวไหล่คือกล้ามเนื้อ ส่วนด้านหลังนะครับเราให้จดจับเช่นกันครับ การเน้นตำแหน่งกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับหากเราเน้นได้ถูกมัด ถูกตำแหน่งที่มีอาการตึงนะครับเราจะทำให้กล้ามเนื้อของนักกีฬาผ่อนคลายและนักกีฬาสามารถใช้หัวไหล่ได้ดีนะครับ
และวันนี้นะคะพวกเราสองคนก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะคะที่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากนั่นคือ World Bike เรียบทางด่วนรามอินทราใกล้บ้านฉันเลยอะ
จริงเหรอ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะคะ อยากจะเป็นเสือ ไม่ว่าจะเป็นเสือหมอบ เสือภูเขา หรือเสืออะไรก็ตามนะคะ แค่มาที่นี่นะคะ คุณก็จะได้เป็นเสือสุดเท่อย่าบอกใครเลยละค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วฝากไว้ด้วยนะคะเมาไม่ขับหลับคา World Bike ค่ะ
เย้ แต่ก่อนที่เราจะเป็นหลับคาเวอร์ไบกันเนี่ยนะคะ
เออ
อย่าลืมค่ะ กดไลค์ Facebook ของเราด้วยนะคะ Monday Night ตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราขอไปหลับคา World Bike กันก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หลับอีกแล้ว